พ่อกับปู่สนุกกว่า
ฝนตก ฝนตก
แสบตาเปล่า ไฟแรงไปไหม
อะไร
อะไรง่วงง่วงอีกแล้วเหรอ
ง่วงอีกแล้วเหรอ
ง่วงแล้ว ไปไหม Rescuer ไปดู Rescuer ไหม ใส่แว่นตาอ่ะอะไร
แสบตา
ใส่ดิ อ่ะพ่อใส่ดี
อ่ะ
เดี๋ยวจิ้มตาพ่อใส่สิ หนีไม่ได้เดี๋ยวจิ้มตาฮัลโหลนี่มันไม่ใช่โทรศัพท์
<laughs> อ๋อฮัลโหล
มันโทรศัพท์แล้ว หนึ่งสองสาม
อ่ะใส่ใส่ไหมใส่ไหมใส่ เออ
โอเคมองกล้อง
เอาใส่ดี
เยี่ยมมา
โอเค
โอ้โ
ก
ถ่ายรูป
หเฟี้ยวมากเลย
เยี่ยมมาก
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
นี่ดึงหน้าด้วย
เยี่ยมแล้วโอ้โห
แต่แต่แต่
ทำไมมันมืดงี้วะ
แต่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 
นั่นนั่นนั่น เอิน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 อันนี้ของปู่อันนี้ของหนู
นี่เต้นเต้น
ไปเที่ยวกลางคืนเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ไปโอเค
นี่แบบ
มันมืดแล้วนะมันมืดแล้วนะ มันมืดแล้วนะนอนไหม
แต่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 
หลับ อ๋อมันมืด
ทำอะไร
มันมืดมันมืดมันมืดแม่มันมืด
ทำอะไร นี่เท่เท่ นี่เท่มากยังกับบอยแบนด์
พยายามสะบัดสะบัดแว่นอยู่ไม่ยอม
อ๋อ แต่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 
เฮ้ยมันมีหญ้าอยู่ตรงนั้นนี่
แต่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 
ทักทายคุณย่าสิคุณย่า
เห็นคุณย่าไหมเห็นคุณย่าไหม
ทักทายคุณย่าสิ
เห็นไหมคะ ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยนะมันมืดนะ
<laughs> มันมืด
เดี๋ยวปู่นะโอเค ดูอะไร อย่างนี้แล้วดูอะไร
ใส่แว่นอย่างนี้ต้องร้องแรปเปอร์
เสือ ย่าอยู่ไหนดูสิ
คุณย่าล่ะคะ
คุณย่าอยู่ไหนชี้สิ อ๋อนั่นเหรอ
โอ
โอ้
bye bye คุณปู่ล่ะคะ
โอ้บายบายยาย ปู่อยู่ไหน
คุณปู่คนไหนคุณปู่คนไหน
ชี้คุณปู่สิ
ปู่
คนไหนคือคุณปู่อะชี้ที่ชี้เอามือจับคุณปู่เลย นั่นไม่ใช่แล้ว
ไปไหนละปู่
คุณปู่อยู่ไหนคุณปู่
ถอดแว่นเลยถอดแว่นเลยมันมองไม่เห็นใช่ไหมมันมองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
มองไม่เห็นถอดยังไงวะเนี่ยโอ้โห
<laughs> นี
คุณปู่คนไหน
่
คุณปู่คนไหน
ปู่ล่ะคะปู่ล่ะคะ อ่ะพ่อล่ะ
เดี๋ยวนี้ คุณปู่คนไหน
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณปู่ครับ โทรศัพท์มาแล้วรับเลยเออได้ฮัลโหล
โอ้รุ่นไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ไอโฟน
ฮัลโหล
สมัยก่อนมีโนเกียเอ็นเกจอะ
ฮัลโหล เว้ย
รับอย่างเงี้ย
แท็กแก
เอามา
ไม่ทิ้งนะเอามา
ให้พ่อให้พ่อ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ามาอีกแล้ว
ฮัลโหลแสนดี แสนดีได้ยินไหม อ่ะคุยกับแสนดีแสนดีคุยกับแสนดีหน่อย
อ้าว ไม่อยากจะคุยด้วยอย่างเงี้ยเหรอไม่อยากจะคุยด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว น้อง1 ขวบค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแสนดีไม่มีอารมณ์ เข้าใจเปล่า อะไรเนี่ยมันนก นก นก อะไร นมไหมดูนมไหม นม กินไม่ได้หรอกอันนี้
ทานข้าวหรือยังทานแล้ว
กินไม่ได้เลยอยากจะกินกับเขาแต่ไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ยมันคืออะไรข้าวเหรอ
อยากจะกินกับเขาเลย
แล้วแสนดีก็มีของกินของแสนดีด้วยนะ
นี่ไง กินอะไรกันนะอยากรู้จริง
อืม อันนี้คืออะไรพ่ออันนี้คืออะไร
ๆเอ๊ะกินอะไรวะ
ข้าวตังทรงเครื่อง
ข้าวตังทรงเครื่องพี่ๆเคยกินไหม
เฮ้ย
อืมโอ้มาก
แต่ว่าหนูก็เพิ่งมาเคยกิน
หลายคนไม่เคยกิน
จริงเหรอ
ตอนที่
เพราะเราเคยกินแล้วคุณย่าชอบกิน
แม่มา
เออ
อืม
แต่ถ้าย่าไม่ซื้อมาก็ไม่ น่าจะไม่เคยกิน
นะ
ค่ะ
ไอเนี่ยเหรอแต่นี่กินไม่ได้ต้องโตกว่านี้หน่อยนึง ต้องขวบครึ่ง
แต่เดี๋ยวเมื่อไหร่จะครบครึ่ง อ่ะ
ยังต้องพูดได้ก่อนพูดได้ยัง
นี่ไง แสนดีก็มีของแสนดีเองนะคะ แสนดีก็มีขนมเด็กของพี่ชี่อ่ะ พี่ชี่ค่ะ แสนดีชอบ
อ่ะเอามือลง
อ่ะเรื่องล่วงล่วงล่วง
เอาสิ
แบ่งกันด้วยนะ
อันนี้ล้วงลึกมาก
โอ้โห อ้าว แบ่งคุณปูบ้างแบ่งคุณปู คุณปูกินไหมคะ
นะคุณปู่
อ้าว
เอาเก็บ มันไม่ติดคอเอาล้วงเข้าไปสิ เออทีละเม็ดก่อนเนี่ย
อร่อยเอ้าที่รักกินหมดเลย
อ่ะทำไมอ่ะ
เอ้า <laughs> กินไวมาก ข้าวตัง ทรงเครื่อง
กินน้ำให้หมดก่อน
อืม มันอร่อยไหมคะ
เดี๋ยวด้าเข้าปากก็
แสนดี แสนดี อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยเนาะ
เป็นไงมันติดฟันเนอะ
กัดไม่เอา
เอาลิ้นดุนดุน
อ้าปากดูก่อนหมดหรือยัง
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
ไม่หมดหรือยัง ในปากกับหมดยังดูดิ
อาปากอาปาก
อย่างนี้ ดูซิหมดยัง
ไหนดูหน่อยดูหน่อยอาปากอาปาก
ไม่ในปากหมดหรือยัง
ขอดูหน่อย
อาปาก
อาปากดิหมดยัง
หมดยัง อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว โอ้ ไม่แบ่งใครเลยเหรอ แบ่งกันไหม แบ่งให้ทุกคนไหมคะ แบ่งให้ทุกคนหน่อยนะ
ยังอันนี้ยังไม่หมดอันนี้ไม่หมดมันดูดอยู่มันดูดอยู่ โอ้โหเคี้ยวเคี้ยวโอ้โหเคี้ยว
เคี้ยว
ให้หมดเลย
เคี้ยว
หมดหรือยัง
ใช้เหงือกเคี้ยว
หมดหรือยังมาดูก่อนหมดหรือยัง
นี่มีอยู่สาม
หมดหรือยังหมดหรือยังไม่เอาหมดดูก่อนแล้วดูสิแล้วหมดยัง
หมดยัง
ดูสิ
เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
พอ
ชอบ
นั่นนะ แล้วแบ่
ยังไม่เอายังไม่หมดยังไม่หมด
งให้แม่ได้ไหม ป้อนแม่ได้ไหม ป้อนได้ใช่ไหม อ่ะป้อนกันป้อนกัน
อ่ะป้อนแม่สิ
ป้อนกันป้อนแม่ อ่ะป้อนแม่ค่ะ งอม ไหน
ป้อนแม่ป้อนแม่อ่ะป้อนแม่ไม่ให้แม่เนี่ยให้แม่ เออนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
แต่ของแสนดีหมดยังไม่ของแสนดีหมดยังอยู่ในปากสิแอะแอะ แอะดูสิ
อ่าไหนดูดิ
ไม่แอะแอะแอะหมดแล้วโอเคอ่ะ
ดูดิหมดยัง
โอ้
โอ้ให้แม่อีกอ๋อให้ดู
อ้าว หลอกหลอก
ตบมืออร่อยไหมอร่อยตบมืออร่อยตบมือกันตบมือกัน
ตบมือ เย
อือ้ฮึ
หมดแล้ว มาพอเก็บ หมดแล้ว
เคี้ยวเคี้ยว
พอแล้วนะ
แต่ดีใจดีแต่นี้แบ่งด้วย
อืมอืม
อุ้ย
อืม
โดนบล็อกอีกแล้ว
เห็นของอ่ะ
นะ
เห็นของ
เออสงสัย ไปละ
โดนบล็อกเลยลูก
นะน่าจะเห็นขวดอันนั้นนะคะยี่ห้ออะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดแบบเออ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้วไปแล้วนะพี่ เราโดนบล็อกอีกแล้วคนลดเลย บายบาย ให้ของขวัญไม่ได้ใช่โดนบล็อก โดนระงับการให้ของขวัญไป14 วันค่ะ I love TikTok น่าจะผิดกฎอะไรก็ไม่รู้ค่ะแม่ โอเค กะเพราอร่อยไหมอร่อยอุ้ยสวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย ไปแล้วนะพี่โอสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีค่ะก่อน จ้า โอเคค่ะบ๊าย